เรามาเรียนเรื่องของทักษะการอ่านกันค่ะ ในบทเรียนครั้งนี้นะคะ Reading Strategies เราจะไปที่ประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่า fascinating มาก มีอะไรที่น่าสนใจมาก และในช่วงสมัยใหม่นี้เนี่ยเราจะมาดูความก้าวหน้าของประเทศจีน หนึ่งในความก้าวหน้านั้นก็เป็นบทบทเอ่อบทความสั้นๆของการเรียนวันนี้ค่ะ The Bus Lady นะคะ ชื่อก็บอกให้เราคิดว่าคนขับรถเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เรามาดูเรื่องราวของเธอกันค่ะว่าเรื่องราวของเธอเป็นยังไง มาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ Li Mei, a female bus driver in Chongqing, drives a Land Rover. Many people think she can just stay at home as a full-time housewife. But Li loves her job. Although she has to wake up at four thirty a m to commute to work, she has never thought of leaving her job. She has been working for twenty years. She once won the Outstanding Safe Driver Award from Chongqing Bus Company. Her number six oh eight bus is very popular. She is widely praised, and indeed, she is very proud of her job. เป็นยังไงคะอ่าน paragraph แรกซึ่งสรุปให้เราได้อย่างน่าสนใจเลยนะคะ ในย่อหน้านี้คำถามที่เวลาที่เราอ่านไปเนี่ยหรือก่อนที่เราอ่านเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้ข่าวชิ้นนี้น่าสนใจไหมคะ Is it an interesting news? เราอาจจะคิดตรงนี้กันก่อน ถ้าน่าสนใจ What is your first impression after reading this passage? พอเราอ่านเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกประทับใจเรื่องอะไร Would you like to use her bus service? เราอยากที่จะใช้บริการการขับรถของเธอไหมขับรถรถเมล์นั่นเอง Do you think she is rich? คิดว่าเขารวยไหมคะ ค่ะ ลองอ่านและคิดเองอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันค่ะ ค่ะในบทความย่อหน้านี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขา introduce ว่าเธอคือ female bus driver ในชงกิงนะคะ ก็คือแล้วที่ที่เราอาจจะน่าสนใจดูจากรูปเนี่ยก็คือขับรถ Land Rover เราก็อาจจะสงสัยแล้ว เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ชื่อลีไม เอ่อ ขับรถบัสหรือรถเมล์เนี่ย แต่ทำไมขับรถส่วนตัว Land Rover ประเด็นก็คือหลายคนคิดว่าเธอน่าจะอยู่ที่บ้านแล้วก็เป็นแม่บ้านนะ แต่เธอรักงานของเธอ but Lee loves her job ถึงแม้ว่าเขาจะต้องเดินทาง ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง เดินทาง commute เนี่ยแปลว่าเดินทางระยะไกลนะคะ แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะออกจากงาน เธอทำงานมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปี แล้วก็เคยได้รางวัลนักขับรถที่ปลอดภัยยอดเยี่ยมเป็นรางวัลจากบริษัทของเธอก็คือ Chongqing Bus Company แล้วก็ bus number ของเธอนะคะ รถโดยสารประจำทางของเธอก็คือเบอร์ หกศูนย์แปด ซึ่งได้รับความนิยมมาก และเธอก็ได้รับความชม เอ่อ ได้รับ เอ่อ การชมอย่างกว้างขวางอย่างมากมาย widely praised and indeed แล้วก็จริงๆแล้ว ที่จริงแล้วเธอภูมิใจในงานของเธอมาก บทความนี้ paragraph ย่อหน้าแรกเนี่ยก็อาจจะทำให้เราสนใจบ้างใช่ไหมคะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยขับรถ Land Rover แล้วทำไมยังอยากขับรถโดยสารประจำทาง เห็นไหมคะ เรื่องราวก็ทำให้เรามองว่าข่าวสามารถทำให้จุดประเด็นทางความคิดได้ เราไปดูย่อหน้าต่อไปกันค่ะ สิ่งที่ในย่อหน้าแรกเนี่ยตั้งคำถามก็คือเราคิดว่าเขารวยไหมลีเมยเนี่ย ถ้าเขาขับรถ Land Rover เนี่ยเราก็คิดว่าเขาน่าจะมีฐานะใช่ไหมคะ แล้วก็เขารักงานเขาไหม เขาก็รักงานเขาเพราะว่าเขารู้สึกภูมิใจใช่ไหมคะ แล้วก็ทำงานมากี่ปีแล้วคะ ยี่สิบ ปี twenty years she has been working แล้วก็ได้รางวัลด้วย เรามาดูในย่อหน้าที่สองนิดนึงว่าเป็นยังไง คำถามที่ขึ้นให้ก็คือ if you were her would you like to work like her ถ้าผู้ฟังผู้เรียนเนี่ยมองว่าเป็นเขาเนี่ยอยากจะทำงานเหมือนเขาไหมนะคะ เรามาดูกันค่ะ Her father and husband are bosses in construction industry.
พ่อของเขาแล้วก็สามีเขาเป็นเจ้าของเอ่ออุตสาหกรรมการก่อสร้างใช่ไหมคะ The family is wealthy enough to provide her with a comfortable and affluent life without working. ครอบครัวของเธอเนี่ยมีฐานะร่ำรวยพอที่จะทำให้เธอมีชีวิตสบาย แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยได้โดยไม่ต้องทำงาน But she insists on working as a bus driver. แต่เธอก็ยืนกรานว่าเธออยากทำงานในฐานะคนขับรถโดยสารประจำทาง Her husband bought her a Land Rover on their wedding anniversary. สามีเธอก็ซื้อรถ Land Rover ให้ในในวาระที่ครบรอบการแต่งงาน เราจะเห็นภาพ แล้วก็จากบทจากย่อหน้านี้เราก็ทราบได้ว่าเธอยังอยากทำงานอยู่ แล้วก็เราคงเห็นว่าเธอก็คงใช้ชีวิตหรูหราใช่ไหมคะ Affluent เป็น adjective wealthy ร่ำรวย comfortable สบาย เราจะเห็นว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ย เราสามารถดึงศัพท์ที่คล้ายๆกันเนี่ยมารวมกันได้ แล้วก็ทางที่ดีเนี่ยในการอ่านเนี่ยเราควรจะเดาว่าบริบทเป็นยังไง ประโยคต่อไปเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อค่ะเชิญค่ะ ในย่อหน้าแรกเนี่ยเขาจะพูดสรุปให้ฟังใช่ไหมคะว่าเธอเป็นใครยังไงใช่ไหมคะ ย่อหน้าที่สองเนี่ยพูดถึง background ของเธอว่ามีฐานะยังไง ในย่อหน้านี้เนี่ยเรามาดูซิว่าคอนเซปต์ในเรื่องการทำงานของเธอเป็นยังไง แล้วผู้คนคิดถึงหรือว่าผู้ใช้บริการของเธอเนี่ยคิดยังไงนะคะ I want to do my job right. I have to be responsible for my passengers' safety. Many of them know about her reputation and some of them wait for her bus. She drives very well. We are willing to take her bus even though there aren't any seats left, said some senior citizen in Chongqing. เราจะเห็นว่าเธอเป็นคนที่ commit ไหมคะ Do you think she commits to her job? เป็นคนที่ตั้งใจทำงานไหม commit แปลว่าถ้าเราจะทำอะไรเนี่ย เราก็ทำอย่างตั้งใจจริงนะคะ To be responsible for แปลว่ารับผิดชอบเป็น adjective I have to แปลว่าฉันต้องมีความรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร I want to do my job right แปลว่าต้องการทำงานให้ดีใช่ไหมคะ แล้วก็ many of them know about her reputation แปลว่าชื่อเสียงหลายคนรู้จักชื่อเสียงของเธอเป็นอย่างดี แล้วก็ก็มีบางคนที่รอรถของเธอ เพราะว่าเธอเป็นคนขับรถที่ดีมาก พวกเราเนี่ยยอมที่จะขึ้นรถทั้งนั้นที่ไม่มีที่นั่ง Said some senior citizen ก็คือประชากรประชาชนอาวุโสนะคะในชงกิง senior เราจะใช้กับความเป็นอาวุโสในแง่อายุหรือการทำงาน เราจะเห็นว่าลีเมยเนี่ยเป็นคนที่ commit to her job ใช่ไหมคะ อันนี้บอกได้ก็คือจากตัวเธอเองแล้วก็จากผู้ใช้บริการค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในประโยคต่อไปค่ะ เชิญค่ะ ดูจากภาพแล้วเนี่ยแสดงว่าเธอก็ต้องทำความสะอาดรถเองใช่ไหมคะ แล้วไม่ทราบว่าคิดว่าคนขับรถประจำทางคนไทยเนี่ยทำงานเหมือนเธอไหม She cleans the bus is part of her job ส่วนหนึ่งของงานของเธอที่เธอจะต้องทำก็คือทำความสะอาดรถโดยสารประจำทาง แล้วมีอะไรอีกคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ She also wipes the windows, making sure her passengers have a clean environment. หน้าที่ของเธออีกอย่างหนึ่งก็คือเช็ดกระจก เพราะว่าเธออยากให้ผู้โดยสารเนี่ยมีบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมที่ดี คิดว่าเขาทำงานหนักไหมคะ Do you think she works hard? นะคะ อันนี้คำถามที่เราอาจจะต้องคิดกัน ค่ะ เรามาอ่านกันต่อค่ะ เราก็คงอยากทราบว่า เอ๊ะเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาทำยังไง แล้วบ้านเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะ She lives in a two, two floor apartment. At home, she sometimes uses iPad to play games with her family. อันนี้คือ how does she relax at home ใช่ไหมคะ เธออยู่อาศัยอยู่กับครอบครัวละค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์สองชั้น แล้วก็ที่บ้านของเธอก็คือที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย บางครั้งเธอก็เล่น iPad เล่นเกมกับครอบครัวของเธอ อันนี้คือการใช้เวลา relax พักที่บ้านค่ะ นี่นอกจากที่พักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย เวลาที่เธอไปช้อปปิ้งเนี่ย คิดว่าเธอ likes expensive clothes ไหมคะ ลองอ่านกันค่ะ When she shops at expensive department stores, no one would think that this rich lady is a bus driver. แน่นอนแหละ เวลาที่เธอไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าช้อปปิ้งใช่ไหมคะ ไม่มีใครคิดว่าผู้หญิงที่มีฐานะอย่างเธอเนี่ยเป็นคนที่ขับรถโดยสารประจำทางค่ะ เดี๋ยวมาอ่านต่ออีกนิดนึงค่ะ ค่ะ Li Mei has received awards for an outstanding bus driver and she's very proud of her job. เราจะเห็นว่าเธอมีได้รับรางวัลมากมายเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นคนขับรถประจำทางยอดเยี่ยมนะคะ เราลองคิดดูซิว่า Do you think she deserves the awards? คิดว่าเขาสมควรจะได้รับไหมคะจากที่อ่านมา เหตุผลก็คือเขาภูมิใจในงานของเขา คนที่ให้รับบริการก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ขับรถอย่างรับผิดชอบปลอดภัยใช่ไหมคะ Safety first for passenger เรื่องราวของลีเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าคนจีนเนี่ยเวลาเขาคิดหรือทำอะไรเนี่ยเขาก็ทำอย่างจริงจังใช่ไหมคะ จากตัวอย่างที่เห็นครั้งนี้เราจะเห็นว่าการอ่านข่าวเนี่ยไม่ยากเลย แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องทำกันก็คือพยายาม guessing เดาคำที่เราไม่รู้นะคะ เพราะเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้ศัพท์ทุกคำ หลังจากนั้นแล้วพยายามดูจากภาพ ดูจากบริบทที่ใกล้เคียงก็คือคำที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วคิดเหมือนกับที่ตั้งคำถามไว้นะคะว่า Do you think she deserves the awards? เราอ่านแล้วก็มี dialogue บทสนทนากับตัวเราเองนะคะ หรือกับ text ทำให้เราอ่านได้ได้อย่างตรงขึ้นได้อย่างเข้าใจมากขึ้นค่ะ หวังว่าบทเรียนครั้งนี้นะคะ คงจะให้ strategies ในการอ่านไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วหวังว่าเรื่องของลีเหมยเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ ต้องขอขอบคุณ Picture and Text ที่เอามาจาก People's Daily Online ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ